สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการวิธีการเปลี่ยน ชุด ล้อนะครับ ว่าจะเปลี่ยนกันยังไง ก็เวลาที่เราจะเป็นไถครับ อันนี้คือจะเป็น ชุดไถนะครับ จะเป็นล้อล้อตะกุย อันนี้จะเป็น ชุดไถนะครับ ไปดูวิธีการเปลี่ยนได้เลยครับ อ่ามาเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อาจจะแน่นนิดนึง อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงก่อน อ่าเสร็จแล้วเนี่ยถอดออกมา เอาออก เราจะใส่ชุดผานหัวหมูก่อนนะครับ เพื่อในการช่วยค้ำยันรถไม่ให้ล้มด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสลัก อ่าล็อกไว้กันงานมันมันหลุดนะครับ ตัวชุดไถนะครับ จะมีรูให้ใส่อยู่นะครับ แล้วล้อเขาจะมีสองข้างครับใส่ให้ถูกนะ ฝั่งนี้จะเป็นเดินหน้านะครับ อย่าไปใส่อย่างนี้นะ ถ้าใส่อย่างนี้คือจะผิด มันจะเป็นการไปตักดินนะครับ ก็ดูเอานะครับ จะมีสองฝั่ง ส่วนนี้เอาไว้ใช้ทางด้านซ้าย อันนี้คือล้อขวานะครับ อ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วครับ การเปลี่ยน แต่ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมี เอายาออกนิดนึง การเปลี่ยนเขาก็จะมีสลักนี่ สลักตัวยึดเขาว่า อ่าเราต้องถอดตัว สลักนี้เขาออกก่อนนี่เห็นไหมครับ ล้ออาจจะมันไม่ชัดนึงนะผมดันให้นิดนึง ปึ๊บ อ่า ถอดออก แล้วสลักก็จะหลุดออกมาครับ สลักก็จะหลุดออกมา คนเดียวอาจจะลำบากนิดนึงครับคือทั้งถ่าย แล้วก็ถอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ คนเดียวทำได้นะครับเนี่ยคือรถ มันไม่ได้หนักมากครับ อ่ายกเอียงประคองนิดนึง ก็ดึงล้อออกนะครับ เสร็จแล้วครับไม่ยากเป็นไงคนเดียว ทำได้นะครับ เป็นไงบ้างครับผมว่า คนเดียวทำได้อยู่แล้วสุดยอด ขอบคุณมากครับ